สำหรับเช้านี้ครับ มาเจอกันที่หมายคลองนาท่อมนะครับ ลองมาถ่ายปลาตัวแรกกันก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้วางกล้องนะครับ นี่ได้ปลาหมอตะกับตัวไซส์สวยๆมา ประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ ไซส์สวยมาก โอเค เดี๋ยวมาชมถ่ายคลิปกันดูนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า หมอตะกับ อุ้ย ไม่ใช่ ปลา อ๋อ ลำปำ นี่ลำปำนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลำปำ โผล่อยู่จัง โดน หรือว่ามันกินจังหวะไหนของมัน เมื่อกี้เห็นทุ่นโผล่เยอะ ปลาหมอตะกับ โอ้โห กินเข้าไป สงสัยจะกลืนนะครับ เมื่อกี้ คงจะกินจังหวะแรกเลยนะครับ ถึงว่าทำไมทุ่นไม่ลง ว่าไง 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 ตึบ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  น่าจะเป็นปลาหมอตะกับนะครับ อุ้ย โอ้โห น่าจะลงคอ เรียบร้อยเลยนะครับ กินอาการแบบนี้ กินดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ กลืนนะครับ ลงคอ นี่ <laughs> ลงหายไปเลยนะครับ ตัวไม่ใหญ่ อาการของเขาละแบบนั้น ลืมพาที่ปักร่มมานะครับนี่ ปักยาก อันนี้มันปักยาก เอ้า ปลาป่า ปลาป่าคัน โอ้โห ยังติดอยู่ ติดอยู่ ติดอยู่ พอเรายุ่งแล้วมันกิน ปลาอะไร อ๋อ ปลาตะเพียนนะครับ นี่ พอเรายุ่งๆแล้วมันกินทุกทีอ่ะ ตอนที่นั่งจ้องไม่กิน พอยุ่งๆ กินทุกที เดี๋ยวก็ได้เห็นตัว เอ้า ปลาหมอตะกรับนะครับ นี่ เอ๊ะ นึกว่าเป็นปลาอะไร ปั้นเม็ดเล็กๆ นะครับเมื่อกี้ โดนเลย เมื่อกี้ปั้นเม็ดเล็กปุ๊บ เข้ามาถึงกินเลยนะครับ นี่เล็กๆ ขนาดนี้ อุ้ย ถอนนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ถอนนี่ โดนนะครับ โดน อุ้ย ตัวนี้ทำไมหัวมันเป็นนั้น สงสัยโดนปลาชะโดกัดนะครับ ดู นี่ ที่หัวมันเป็นแผลอยู่ ใส่โดนชะโดขย้ำนั่นแหละ มาดูปลาหมอตะกรับตัวนี้นะครับ ไซส์สวยมาก ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อกี้ แบตมันจะหมด นี่ ดู โอ้โห ไซส์ใหญ่จริงๆ ไซส์ฝ่ามือนะครับ กินดุกดิกดุกดิกเข้าไปเมื่อกี้ โดนเข้าไปเต็มปากเลยนะครับ เต็มขอบปาก นี่ ไซส์อ้วนมากนะครับ นี่ดู สุดยอดจริงๆ หมอตะกรับ ลองดูรอบนี้ว่าตัวมันจะเล็กแค่ไหนนะครับ ลองดูดิ มีอาการนะครับ ลงไปนิดหนึ่ง โดน โอ้โห นี่ อู้ นี่เป็นปลาลำปำนะครับ นี่ ปลาลำปำ โอเค แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ยังไม่ได้ซูมกลับดิ อุ้ย เอา เดี๋ยว รอบนี้มองเห็นละ นี่นะครับ ปลาลำปำ ไซส์สวยๆ โอเค โดนเข้าปากล่างนะครับ โอเค สุดยอด สำหรับวันนี้นะครับ หมายคลองนาท่อมที่มาตกตั้งแต่ช่วงเวลา9 โมงเช้านะครับ นี่ดู สภาพ ฝนกำลังจะมานะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้ ได้สักกี่แต้มอุ้ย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 เปียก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  นี่มาดู ยกขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ มันติดไอ้นั้นนะครับ ติดตะข่าย อู้ยเอาไม่ขึ้น เดี๋ยววางก่อน นี่มาดูผลงานกันนะครับ มีปลาหมอตะกับไซส์สวยๆประมาณ กี่ตัว5-6 ตัว แล้วก็ปลาหยานะครับ ก็ได้สักตีแกง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผ่านวันนี้แต่ว่าการถ่ายคลิปถ่ายยากสักนิดนึงเพราะว่า ปลาเข้าช้านะครับโอเค ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ